โอ้แล้วครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเซฟโซนกันนั่นเองนะครับผมมา ก็จะเป็นสอนทำเซฟโซนนะครับ ที่สามารถใช้ได้จริงนะครับมานะครับ ก็ครั้งก่อนนะครับที่ผมเคยสอนทำมานะครับ ซึ่งมัน ทำไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็ลืมทดสอบให้ดูเลยนะเดี๋ยวไอ้เจ้าแกะบ้านะครับที่จริงมันไม่ได้ขึ้นเอฟเฟกต์อะไรเฮ้ยมันไม่ได้ขึ้นตัวหนังสืออะไรขนาดนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนแก้อยู่เนาะนะครับ ก็จะมากนั้นก็เป็นรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ let's go
กูยังว่าเธอคือปีศาจอู้ Got to wanna find when the lane long shade that like people yeah but I know and bingo ooh Turn the fuck it down to disco she for all money and my ego 24 7 lane ooh.
โอเคครับ ก็มาดู command ตัวอย่างกันเนาะคือ สำหรับเซฟโซนนะครับ ใช้แค่ command เดียวนะครับคือผมคลิปนี้ผมจะสอนแบบละเอียดมากเลยนะครับสำหรับ คนที่เพิ่งเล่น Minecraft ใหม่ๆก็สามารถทำตามได้นะครับ ง่ายๆเลยนะ นะครับ อย่างแรกนะครับ ก่อนที่จะมา เสกกอง command กันนะครับมากดเข้ามาที่ ไอตรงจุด stop เนี่ยนะครับ ให้มาหน้านี้นะครับ แล้วก็ดูตรงมุมขวาบนนะครับเนี่ยมันจะมี ชื่อของเรานะครับ ถ้าเรานะครับเป็น เจ้าของของ map นี้นะ map ที่เล่นอยู่นะครับ มันจะเป็น ตรงข้างๆชื่อของเรานะครับ มันก็อาจจะเป็น รูปมงกุฎนะครับนะอันนั่นก็คือถูกต้องนั่นเองนะครับ สามารถใช้ คำ command นี้ได้นะครับ แต่ถ้ายัง ไม่ใช่ สามารถสร้าง command นี้ได้นะครับ แต่ถ้าคนอื่นไม่ได้เป็นไอ้รูป มงกุฎนี้นะครับถ้าไม่สามารถสร้างได้นะครับ แต่ถ้าเราเอาไปสร้างไว้แล้วที่ไหนที่หนึ่งนะเขาก็จะ ตีไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็คือ safe zone จะ safe zone นะครับ จะทำให้ตีไม่ได้นะครับ มาตีพวก monster พวกสัตว์หรือว่าแม้แต่ player ที่เราเล่นด้วยกันนะครับ เพื่อนๆอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ แล้วก็วิธีการปรับนะครับ อย่างเช่น จะให้เพื่อนไปสร้างตรงนู้นตรงนู้นนะครับ ก็กดเข้ามาที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาชื่อเพื่อนก่อนนะครับ อันดับแรกชื่อในเกมของเพื่อนท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ด้านข้างส่วนผมเล่นคนเดียวแล้วก็มีแต่ชื่อผมก็กดไปด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับก็เห็นตรงนี้ไหม นี่นะครับ ก็กดไปหนึ่งครั้ง บางทีมันก็อาจจะเป็นรูปดาวอย่างนี้นะปึ๊บเดี๋ยวผมทดสอบดู member นะครับมันเป็นรูปดาวอย่างนี้ก็ปรับเป็น OP นะ เนี่ยเป็นรูปมงกุฎนะนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับอ่ะแค่นี้เริ่มต้นง่าย ๆนะครับ มาเดี๋ยวผมขอปรับเช้าแป๊บนึงนะ แล้วก็อย่างต่อไปเราก็จะมา สอนวิธีการเสก command กันนั่นเองนะครับมาไปอย่างรวดเร็วเลยนะ จะไม่รวดเร็วก็ตรงเครื่องผมมันช้าเนี่ยนะครับโอ้โห my god เอฟเฟกนี้ก็อาจจะรบกวนนิดนึงนะครับ แต่ผมจะมาสอนปิดมันอยู่นะครับ ปึ๊บรอไปสักครู่มาแล้วนะครับทับ give ไปเลยนะทับ give นะครับ ทับก็เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์นี้ครับนะ give แล้วเนาะแล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็หา at นะครับใน at ตัวเนี้ยนะครับเครื่องหมาย at at แล้วก็หลังจาก at at ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กดat p นะครับเสก command แล้วก็เว้นวรรคอีกครั้งนะแล้วก็ com นะครับ command เนาะแล้วก็ mand นะครับ แล้วก็ขีดด้านล่างนะครับมาก็ท่านผู้ชมก็ลองไปหาดูเนาะปึ๊บนี่นะครับ ก็บางรุ่นมันก็จะไม่ได้อยู่ตรงที่เดียวกันนะครับมาแล้วก็ block block นะครับ แล้วก็กดถัดไปไปเลยนะ ปึ๊บก็จะได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ command block ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เนาะ แต่บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เฮ้ยทำไมมันสีไม่เหมือนกันเนาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับก็อาจจะสงสัยเนาะ นะครับ ก็มันเป็นการตั้งค่าอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนกันเนาะ มันต้องตั้งค่าด้วยนะครับ เดี๋ยวไปหาที่โล่งๆนิดนึงนะ
ประมาณแถวนี้แถวนี้เนาะแถวนี้ได้ไหมประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับเอาตรงนี้
แล้วก็วาง command ไว้เลยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับมันจะสามารถกำหนดรัศมีให้ได้ด้วยนะครับว่าท่านผู้ชมแบบ ประมาณบล็อกที่5นะบล็อกที่5ต้องมีเอฟเฟกต์ไอ้เจ้าตัว safe zone แล้วนะครับก็คือตีไม่ได้เนาะตอนนี้เรายังไม่ทำก็ตีได้เหมือนเดิมนะครับนะก็มาทำกันเลยนะครับเนี่ย กดเข้าไปที่ command แล้วก็พิมพ์ในช่องนี้นะครับทับ EFFECT นะครับทับ effect เนาะแล้วก็เว้นวรรคอีกครั้งนะครับ แล้วก็ at e นะครับ ก็จะเป็นการ ปรับนะครับว่าจะ บอกนะครับว่าจะให้ใครนะครับที่เข้ามาสามารถรับเอฟเฟกต์นี้ได้บ้างนะครับ ปึ๊บมาก็ประมาณนี้แล้วกันนะ at e นะครับ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วยWEAK นะครับ แล้วก็ NESS นะครับประมาณนี้เนาะ weakness ใช่ป่ะ แล้วก็เว้นวรรคอีกครั้งนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะ แล้วก็เว้นวรรคอันนี้จะเป็นวินะครับ สมมติว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก่อนที่จะผมโทษทีนะครับ ผมลืมไปอะไรไปบางอย่างนะ at e ไปแล้วใช่ป่ะนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเว้นวรรคนะครับ ย้ำว่าอย่าเพิ่งเว้นวรรคนะครับห้ามเว้นวรรคนะครับสำหรับตรงนี้เท่านั้นนะ
Okay.
วงเล็บนะครับ วงเล็บไอ้ที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะ ถ้าเป็นโค้งๆอย่างนี้คือไม่ได้นะครับ ต้องเป็น ไอ้ตัวเหลี่ยมๆเท่านี้นะแล้วก็ R นะครับนะครับ แล้วก็ เครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็ตามที่ท่านผู้ชมเลือกเลยนะครับสมมติว่าผมจะเอารัศมี5ใช่ป่ะเนี่ยก็จะนับมา1 2 3 4 5นะครับ จุดเริ่มต้นของมันก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอหาอะไรมา mark ปึ๊บนี่นะครับจุดสิ้นสุดก็คือตรงนี้นะครับปึ๊บสมมติว่าผมกำหนดเป็น5ใช่ป่ะแล้วอยู่ดีๆมันเข้ามาปุ๊บมันก็จะได้เอฟเฟกต์ตอนเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปใกล้ๆก็อยู่ยังได้รับเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับเอฟเฟกต์ที่ผมหมายถึงก็คือแล้วก็เอฟเฟกต์ที่จะไม่สามารถตีได้นั่นเองนะครับแต่อันนี้เรายังไม่ทำไม่เสร็จนะ ผมเลยทำตีได้นะครับก็เอาเป็น รัศมีเป็น5แล้วกันเนาะรัศมีก็ย้ำอีกครั้งนะก็รัศมีก็คือ ระยะเอฟเฟกต์นะครับว่าจะให้มันไกลระยะไกลแค่ไหนนะ5ใช่ป่ะแล้วก็วงเล็บปิดนะครับวงเล็บก็ เป็นวงเล็บเป็นเหลี่ยมๆเหมือนเดิมนะ แล้วก็เว้นวรรคนะครับตานี้เว้นวรรคเนาะแล้วก็ WEAK นะครับแล้วก็ NESS นะครับ weakness เนาะแล้วก็เว้นวรรคอันนี้จะเป็น V นะครับเป็น2แล้วกันนะที่ผมแนะนำนะ ก็สมมุติว่าออกไปแล้วใช่ไหมมันก็จะออกไปจากเขตที่เรากำหนดแล้วใช่ไหมเนาะปุ๊บอัพมันก็จะนับอีก2วินะครับถ้าท่านผู้ชมเลือก2นะสมมุตินะนะครับก็จะนับอีก2วิเอฟเฟกต์นั้นถึงจะหมดนะครับ นะครับก็หรือจะดูตรงข้างๆนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นตรงข้างๆให้อยู่เนาะ นะครับถ้าเรายังได้รับเอฟเฟกต์ก็คือมันก็ยังตีไม่ได้เหมือนเดิมนะครับตีพวกสัตว์ตีพวกผู้เล่นคนอื่นๆตีเพื่อนคนอื่นๆนะครับก็ยังไม่ได้นะแล้วก็2นะใช่ปะอันนี้ก็เป็นวิเนาะก็อธิบายนี้แล้วก็เว้นวรรคอีกครั้งนะครับแล้วก็255นะครับอันนี้ก็คือความแรงของ เอฟเฟกต์ที่จะได้รับนะครับ สมมติว่าเราเปลี่ยนเป็น strength ก็จะตีแรงขึ้นแบบ255นะครับ damage เพิ่มอีก255เท่าเลยนะครับ255เฉยๆนะครับไม่มีเท่านะครับก็เอาอันนี้คือสุดๆของ Minecraft เลยนะที่มันกำหนดมาให้ทำได้นะครับ ก็แล้วก็เว้นวรรคไปอีกนะครับแล้วก็TRUE นะครับก็จะเป็นแบบ ทำให้มันไม่มีละอองเอฟเฟกต์นะโผล่ขึ้นมานะครับนะก็แก้ lag แล้วก็ เราจะไม่ได้รำคาญด้วยนะครับ แค่นี้เอาเรื่อยๆอย่างนะครับ มาดูทางด้านข้างกันบ้างนะครับนี่บล็อกใช้ใช่เปล่า หรือบล็อกอะไรนะนี่นะครับไอตรงสีส้มๆนะกดไปหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บ แล้วก็มันจะมี3ตัวเลือกนะครับให้มันท่านผู้ชม กดไปที่ repeat นะครับหรือว่าอันที่3เนี่ยนะครับปึ๊บอันที่3นะปึ๊บให้เปลี่ยนจากตัวหนังสือสีส้มมันจะเป็นสีออกม่วงๆน้ำเงินอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะครับเกือบสุดเลยนะก็จะเห็นคำว่า redstone นะฮะครับที่มันตั้งให้เป็นนะครับneed redstone นะครับแล้วก็ กดไปหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกเป็นอันที่1นะครับ always active นะครับถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะ นะครับแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็กดกากบาทออกได้เลยนะครับ ปึ๊บอ่ะเห็นปะมันก็จะมีตัวหนังสือขึ้นอะไรเยอะแยะไปหมดแต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่ามันมีวิธีแก้นะครับ ซึ่งก็ กดเข้าไปที่เครื่องหมายไม่ใช่ไอ้ตรงช่องพิมพ์นะช่องพิมพ์นะไม่ใช่ command นะครับ ช่องพิมพ์นะ ช่องที่เอาไว้แชทนะช่องแชทนะครับ ปึ๊บพิมพ์ทับนะครับ GAM นะครับเดี๋ยวมันมาช้าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวออกไปตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องผมกากมันก็อาจจะ lag ๆนิดนึงนะครับ ปึ๊บออกมานิดนึงนะมันก็จะ ไอตัวหนังสือมันก็จะหยุดไปนะครับมาอ่ะปึ๊บนะครับทับ แล้วก็GAME นะครับเกมเนาะแล้วก็ RULE นะครับ game rule นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะ แล้วก็COM แล้วก็ M อีกครั้ง แล้วก็ AND command นะครับ BLOCK command block แล้วก็ตามด้วย output นะครับอันนี้ยังไม่ต้องเว้นวรรคนะ output เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ ตามนี้เลยนะครับ ตามที่ผมพิมพ์เลย แล้วก็เว้นวรรคอีกครั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วย F นะครับ แล้วก็ A L S E นะครับอ่ะแค่นี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็กดถัดไป ปึ๊บเสร็จสมบูรณ์ของแท้นะครับมา ปึ๊บแล้วก็ลองเข้าดูโอ้เป็นไง มันก็จะไม่มีตัวหนังสือนะ ส่วนอันนี้มันลองมันเท่าหน่อยนะครับ มันก็หายไปเองอ่ะนี่ไง อ่ะก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ ซึ่งรัศมีมัน5ใช่เปล่า นะครับ1นะครับ2 3 4 5 5ยังใช้ได้ใช่เปล่า5ดูเหมือนมันจะใช้ได้แบบครึ่งๆนะครับ ไม่ได้แบบเต็มบล็อกเลยนะครับ ดูเหมือนผมคิดว่านะก็นี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนบล็อกที่6ปุ๊บ อ่ะหายไปเลยนะครับ มาบล็อกที่6เนาะก็ตามรัศมีที่เรากำหนดนะครับ ตรง วงเล็บ r เท่ากับอะไรนะก็พิมพ์ไปนะครับมา ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ส่วนเจ้าพวก monster piglin ใช่ปะเราตีไม่ได้นะ ตีไม่ได้ ถ้าอยู่ทางนอกปึ๊บรอเอฟเฟกต์มันหาย ปึ๊บนี่ไง ตีได้ นะครับ game mode survival ก็ทำได้เหมือนกันนะ เนี่ยแหละผมทำให้ดูเลยนะครับ game mode survival ปึ๊บ อ้าวเดี๋ยวทำไม มันกลายเป็น ซอมบี้ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ มันเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะโอเคครับ ก็เมื่อกี้ผมไปเตรียมไอ้เนี่ยเอา golden apple มานะครับเผื่อไว้นะนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ทดลองแล้วมันได้ปะ ปึ๊บลองดูเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันได้ เดี๋ยวมันได้จริงเปล่าหรือว่าเรากระเด็นเฉยๆอ่ะ บ้าน่ะมันจริงเปล่า เดี๋ยวเอาใหม่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้เอฟเฟกต์ไอ้เนี่ยมันหายก่อน ผมว่ามันน่าจะกระเด็นเฉยๆนะครับนะครับเดี๋ยวลองดู Ravager สิเพราะว่า Ravager มันตีแรงไงนี่ไง มันก็จะขวิดได้แล้วก็ทำให้เรากระเด็นได้นะครับแต่มันไม่มี damage นะครับประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับใครชอบมากดไลค์และก็กด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นใจในการคลิปต่อไปสำหรับขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอ้แล้วก็ตีมันได้ด้วย